ติดตามสองสาวคู่ซีพังแสนรู้และพังยุ้ย วันนี้พี่ควานพาสองสาวเข้าไปหากินในป่า กว่าแอดมินสองหนุ่มจะเจอตัวสองสาวได้ทำเอาต้องบุกป่าฝ่าดงกันเลยทีเดียว ช่วงนี้ฤดูฝนจะมีอาหารหลากหลายขึ้น เนื่องจากพืชพันธุ์เติบโตและอุดมสมบูรณ์มากขึ้น อาหารเหล่านี้จะช่วยให้ช้างได้รับสารอาหารที่จำเป็นและมีพลังงานเพียงพอค่ะ ว่าแล้วเราตามแอดมินสองหนุ่มเข้าป่าไปหาสองสาวกันเลยค่ะ ขอขอบคุณคลิปจากเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะ ที่อัปเดตความคืบหน้าของสองสาวมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันค่ะ
ให้โอกาสเขาได้โปงของ <laughs> ขอบคุณค่ะนี่ โอ้
จำชื่อฉันไว้นะโอ้มดลึง เหมือนไอติมสวยอะ
อืมขอบคุณค่ะเรียบร้อย
เฮ้ย
สวัสดีแม่ๆทุกท่านที่กำลังเข้ามาชมนะครับ
เออ นั่งไปเลยกะขอนเปียเดี๋ยวคัดคนยังอย่าบอก
ใครนั่งใครนั่งไม่ได้นั่งนะ
ไม่ได้นั่ง อ่าอย่าแห่ว่ากันที่ก็
จุ๊บที่นั่ง
เฮ็ดพี่น้องมาหลายปิดตาย
ชัดๆ
อืม อ่า
อืมเออเอออ่าอ่าครับ ก็ไม่อ่านเม้นต์นะ
สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ วันที่ทุกท่าน ตื่นไปทำงาน
ตรงนี้มีเก้าหนามหนึ่ง
ในวันที่เราโตโคมา ฮะ เออหมอ กินจังอะ
ทะเลาะกับต้นหนามอยู่นะครับแป๊บนึง มันเกาะเสื้อ
ไปเหรอ ดู
เดี๋ยวจะโดนลูกหลงแสนรู้ไหม
เอ็ดก่อเก็บหน่อไม้ต้มกะทิเลยค่ะ
โอ้ดูดู
เจอสุดๆแต่เช้าโอ้โอ้
โอ้ดูนะ
โอ้
เอา
นี่เขาทำลาย
อู้นี่
เห็ดรางเห กินก็ ฮักไปแล้วไอ้เกีย นี่
หน่อสุดท้ายของกรนี้นะครับ <laughs> หมดแล้ว
เอ๊ะคุยกันเก่งขึ้นเยอะเลยยังไม่ได้คุยเลย
คุย
<laughs> แมน
แอด แอดก่อก็อ่านเม้นในใจอยู่นะครับตอนนี้
ครับผม
ที่เงียบๆไปคืออ่านในใจ
Morning วันจันทร์ค่ะแม่แม่รับห้องอ่ะ ชอบ feel ช้างหากินอิสระในป่าอย่างนี้มากกว่าช้างถูกล่ามที่หลัก อ่า มือเปื้อนเลย
เออก็จะเอานอบนบนนะนะ
เออได้ปะนะ เห็นเปล่า ตกใส่หัวก็นี่
นี่นอนี่นอนอในกิ่ง เอาให้ถึง
เราชอบเวลาสองหนุ่มมาไลฟ์จะได้เห็นมุมมองใหม่ๆและหลายที่เพราะว่าสองหนุ่มจะพาไปทั่วศูนย์เลย
ขอบคุณครับ
น้องไม่กลัวหนามเลยเนาะ น้องไม่กลัวแต่พวกเราเกรง
สำรวจสำรวจ
พี่ก่อมีอีกไหม
ก็ ก็นี้หมดแล้วจะหนู
ตอนนี้กอนี้หมดแล้วฮะ ก็ ก็น่าจะมี มีอยู่เนาะแต่ถ้าหาดีๆมีอยู่นะ ก้อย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  นี่
ไปแล้วไปเอาตีห้องแล้ว
ใส่ปอกแขนนึงซึกแป๊บเดียวเหงื่อแตกเลยเออ
ห้อน อากาศแบบโฟ
ถอด
เริ่มจะกันแดดอยู่
แหละ กันแน่ได้ระดับหนึ่ง
อ่ะโตมาโตมาหนู
ถอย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  มันจะดัน หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
เอาเฮ้ยกี้แล้ว จีมีแล้ว ลุงรัดไปไหนครับ บนกับยุ้ยล่ะ
เนี่ยถอดใจละ ไปที่อื่นแล้ว
บางทีก็ไม่พูดเลย
เขาไม่ผิด ตะกี้นักเปล่านี่คือ
ยุ้ย หายุ้ยไป อุ้ยโอ้ยจะได้พลังเลยนะ
ไปหาสาวยุ้ยก่อน
อ้าว
วันนี้ยุงออกแหละ
ลุงรัด สวัสดียุ้ย สวัสดีลุงรัด สวัสดีจ้า
ปัดเข้าออกมากันที่เผลอไปกด กดหยุดมัน ยุงมันก็โห่นะมันมาเล่นตีข้อมือแตนเดี๋ยวนี้
อืม อืม บุกป่าฝ่าดงจริงๆยุยลุยป่าลึกเลย
ฮะ
ฮะอ๋อกะ
ต่อนั้นวันแม่งเหลือง
ยุยไปเตะใส่ตอ
ต่อ
โดน
มันอยู่ที่น้ำหน้ามันอ่ะ
เออ
ปุ่งแสง
ก็
เดี๋ยวเขาป
<laughs> มันโดนตอต่อยแหละเออแล้วเป็นยังไงนั่น
ต่อเหลือง มันเป็นยัง
เมื่อวานเมื่อวานเนาะยุ้ยพี่ลุงหลัดบอกว่ายุ้ยโดนต่อต่อยนะฮะ
ไปโดนใส่รังต่อใช่ไหมไปเตะใส่กัน
ไปเตะ ไปเตะใส่รังต่อ
มันใช่ประกันต่อยครับมันมันวิ่ง
อ๋ออาจจะไม่
ได้ยินเสียงนี่เนาะบึ้งบึ้งบึ้งนี่เนาะ
อืม ต่อต่อยนะฮะเมื่อวาน
ยุ้ยกรีดออกมาเลย
ต่อยยุ้ย แต่ยุ้ยไม่เป็นไรครับ
วันนี้จะไปพอรัง
อืม
กำจัดมันละ บนกูเหี่ยว
อ๋อ
แม่งเหลือง
โธ่
เออถ้ามันเดือดเจ็บ
ยุ้ยไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แต่ลุงหลัดตาบวมไปแล้วเอ้ยไม่ใช่
มันวิ่งวิ่งหนี
วิ่งหนี
วิ่งหนีก่อน
วิ่งหนีก่อน
ได้ยินเสียง
อืม นี่เอาแกงเอาเนี่ย
เสร็จสาวๆ
เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไปให้ แสนรู้ ว้าว ว้าว สดูมิมี่แสนรู้มิมี่ เอ้า นี่ แสนรู้รู้ นี่ พี่โอ๊ตออกมา ผมขากอะผมขากอะ ฮักแล้ว กินไปแล้วกินปลายไปก่อนแล้ว โอ้สบายกว่านี่
จุ๊บจับจุ๊บจับ
โอ้โห นอนนอนดูช่าง
เต็มที่
โอ้
โอ้ แกะเปลือกตัวไหน แกะเปลือกตัวไหน แกะเปลือกนั่นน่ะนั่นน่ะ
แกะด้วย
แข็งแข็ง กระเป๋า
ครับแข็ง
อืม เอ็ดก็เมื่อคืนแมนยูแพ้อ่ะ ครับ
มีแต่คนหัวเราะนะ
ก็งงมากอดหลับอดนอนดูจนจบอะ
วันนี้ก็เลยไม่สดชื่นอย่างนี้หรอ
สดชื่นอยู่แต่ว่ายังไม่ชัวร์ปกติถ้าพิษผึ้งแตนต่อจะถึงตายได้ วันก่อนเจอคน
ยังไงนะ
โอดไล่ยุงให้ ย่างไก่ น้องยุ้ยน้องยุ้ยอยู่ข้างหลังครับ เวลากินจะแยกกันนะครับ เวลากินจะแยกกัน
น้องยุ้ยชอบลุยเข้าไปใน
อ่า
โค
หมูมี่อร่อยใช่ไหม เคี้ยวกรอบเลย
นี่ไม่รู้
เมื่อกี้มีการปอกปอกหน่อไม้ด้วย ปอกเปลือก ตอนนี้พี่โอ๊ตโดนยึดยึดที่นั่งละ ยึดเปละ
เออ
ยึดเปละใช่ครับ เวลากินอาจจะแยกกันครับ แล้วเวลาจะไปก็ไปด้วยกัน แต่เรื่องกินนี่ต้องแยกกันก่อน
ก็ ก็ก็
ร้อน
งมหาอย่างนะฮะ
ช่วยนอกอะ
ยังมีอยู่กะมันมีแล้ว
ขออีกสักรอบได้ไหม โคที่แปลว่า ไม่ไหววะ โค
โคคือพุ่มไม้ หาอย่างประมาณนั้น
พุ่มไม้เนาะ
พุ่มไม้รกๆ
ป่ารกๆ พุ่มไม้รกๆรกเปิดไปฟังเสียงไปเพราะรีบตากผ้าเดี๋ยวฝนตก ขยันมากเลยครับ
ตอนตกก่อน
พี่โอ๊ตบอกว่า พี่โอ๊ตบอกว่ารอฝนตกก่อนค่อยตากครับ <laughs> เซลเหรอ เซลเหรอ เซลแม่แม่เหรอ
หมดแล้วตรงเนี้ยต้องงมหา
น่ารักมากต่างคนต่างหากิน
แต่ถ้าแต่ถ้าอยู่ตรงระเบียงชมช้างปุ๊บก็คือ
แย่ง
แย่งยุงจะมาแย่งของพี่แสนรู้ก่อน
อ่า
พอพอหมดปุ๊บก็จะไปกินของตัวเองต่อ
ใช่เซนรู้ยอมยุ้ย
ไม่แสนรู้ก็เลยรีบตุนตั้งแต่ตรงนี้เลยโอ้ดู
ขอบคุณควานที่ดูแลสองสาวด้วยความเมตตานะคะ
ตัวเล็กตัวน้อยนะบุ่นเข้าไปเนี่ยฮะ
ลำปางน้ำท่วมไหม ท่วมครับ ท่วมเป็นบางอำเภอครับ
ตอนนี้ เขื่อนกิวเข้ามาเขากำลังปล่อยน้ำ <coughs> น้ำวังอ่ะกำลังเริ่มปริมปริมตะลิง
อะไรนะ กำลังปล่อย อืม อันนี้ก็กินได้พี่โอ๊ต
เอาตรงปลายให้เลย
สะดูมี
อ่ะ
มี
อ่ะเห็นแล้วมา
มีฮะน่าจะได้ก็พี่โอ๊ต
ต้องต้องต้องส่งส่งสัญญาณจะได้ว่าเฮ้ยเมื่อกี้น่ะ
พี่โอ๊ตใจเสียงจะได้ก็พี่ ฮะเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียเฮียเฮีย มาละมาละเฮีย
มาเฮ้
เฮียเฮีย ฮะเฮียเฮีย ฮะเฮียเฮีย
ล้อเลียนเหรอล้อเลียน
เฮีย
ล้อเลียนพี่โอ๊ตเหรอ
เฮีย อ่ะ โธ่มี่ พอปอเอามาให้ดู อ๋อปอเอามาให้นี่ เอา เอาโอ้ยปักหนามปัก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละเอาละ ขอบคุณค่ะ ดู เสียง กบกับกบกับ
มุมนี้ดูตัวน้อยนะ
ห้างฉัตรน้ำท่วมไหมคะท่วมก่อนนะท่วม
ยังครับ
เป็นบางทีก็ท่วมก็
ยังไม่ท่วมปีนี้ยังไม่มีข่าวท่วมเลย
ห้างฉัตรแล้วนะ
อืม
เอ้ผมก็ไม่แน่ใจครับ
ก่อไม่ใช่คนห้างฉัตร
แต่แต่แงวแต่แงวนี่อ่วมเลยฮะ บางพื้นที่นะครับ
วันนี้เขื่อนกิ่วคอหมา
ต้าอยู่ออสเตรเลียค่ะกลับมาเมืองไทยจะมาหานะคะ
ปล่อยน้ำ
ยินดีต้อนรับนะครับ มาหาสาวๆได้นะครับ ดูนี่ปักไว้กันนี่
งั้นถ้าอยากต่อไม้เกา ยกขึ้นเลย
ถ้าใครเป็นเทป
ยกได้ก่อนหรือมีหัก
เทปสุดก็ เทปสุดก็ฮักได้อะ
อัศวินอาเธอร์กำลังชักดาบ
ดูแผ่นดินสนานแล้ว
สนานแปลว่า
ยุยฮักได้ก่อนนี่
นี่ปวกมันกินตะก่อ โอ้โห โอ้โห หน่อเพียบ
เอาไป ดังไฟ
นะเอาไปแปลงรั้วบุ
อือหือ
เวลาคนไง
เป็นหากดู
มองมาตรงนู้นแล้ว
ไม่ได้
ทีนี้ นี่แสนรู้ซอฟต์พาวเวอร์กินหน่อไม้โชว์แม่แม่ต้องอยากกินหน่อไม้ละ
เนาะดึงนี่ครับเหรอดึงนี่ครับ
หนึ่งสอง
ดึงนี่ครับสลู
ช่วยดึงหน่อย <laughs> ถ้าดึงได้นี่จะเออแล้ว
ดึงนี่ครับ เนี่ยออกได้ ออกได้
ไอ้กันตะกี้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวมาบอกอ่ะ
ดึง
เฮ้ย
แซบแซบหน่อไม้แซบ
แต่อ้ว
รู้ว่า นี่ก็ล้ออาเมนอยู่เนี่ย
อ่ะ
<laughs> กลมกิ๊ก มีน้ำปูตัวเหมาะเลยนะลูก วันนี้แอดเฟิร์นไม่มา แอดเฟิร์นลาคลอดแล้วหรือคะ
วันนี้วันจันทร์แวน
แอดเฟิร์นยังมาอยู่
เวน
เวนพิกกี้
พี่แอดกี้เนาะแต่แอดกี้ติดภารกิจครับ ก็เลยเป็น พวกเราสองคนนะครับ
กอโก้
เสร็จรู้เดี๋ยวเอาหน่อมาให้นะ
โอ้ หาน้องไม้มาเสิร์ฟติ๊กติ๊ก
เอ้ย
แสนรู้บอกเยี่ยมไปเลยค่ะ อยู่เฉยๆก็มีหน่อลอยมา
เสร็จรู้
<laughs>
นี่ อ้าว อ๋อปอกเปลือกก่อนเหรอ ปอกเปล่า อ๋อกินกินกินปลายก่อนเนาะ
มุมนี้แอดมินอยู่สูงกว่าแสนรู้ก็เลยรู้สึกว่าแสนรู้ตัวเล็ก แต่ถ้าแสนรู้ไปยืนถนนก็คือ
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีเฮีย
เพ่เพ่เพ่
เฮ้ เสียงยังไงก็ไปอด
เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้
เพ่ อะ
เฮ้ วันนี้พยายามจะเลียนแบบเสียงพี่โอ๊ตเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้อะอะเฮ้ ดู เนี่ย ไก่แล้วก็โอ้ไก่แล้วก็
ขอบคุณคุณรัตนะครับรัตน้ำด้วยนะคะแอดกระตุยแอดก่อพี่โดนลุงหลัดลุงโอ๊ตเออลุงโอ๊ตดีกว่าพี่โอ๊ต
โอ้ ลุงโอ๊ตก็มา ขอบคุณครับใครนะ
คุณรัตคุณรัต
อ๋อคุณรัฐโอ้ขอบคุณคุณรัฐนะครับ พี่
พี่กอหาเกความจริงความจริงพี่โอ๊ตไปหาครับแล้วส่งต่อให้กอนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้หาครับ
แอดกอก็คือยืนเก๊กอยู่ตรงนี้
ก็คือไปเอาจากพี่โอ๊ตมาอีกทีนึง
เป็น messenger ให้
มีน่ารักจังลูก แต่แม่เมซีมี่นี่จะพอเป็นสีภรรยาของท่านทูตได้ไหม
พูดว่า พ่อเปขนาดนี้ผอมวันไหน
ใช่ครับ
<laughs>
พ่อเอาหน่อไม้มาส่งต่อ
อร่อยจริงเอาอีก ยุ้ยไม่รู้ตรงนี้มีหน่อไม้เยอะนะยุ้ย
อืม
ยุ้ยลุยไปหากินอะไรตรงนู้น พลาดแล้วยุ้ย
เอ้า ยุ่ยมากนะ แสนรู้ยุ่ยมากนะ ใครจะกินเด้อ
เดี๋ยวสิบโมงเรามูฟเนาะ
ตอนนี้กี่โมง
เก้าห้าเจ็ด
โอเคอีกสามนาทีเตรียมรวม
ไปส่งน้องยุ้ยก่อน น้องยุ้ยนอนเปลเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้โอ้
โอ้โอ้หมดงามหมดอย่างหูนี่ <laughs> ไปยืนใส่ทางเดินมดเมื่อกี้แน่เลย
มดกัดเหรอ
มด บุกเข้าไปในกางเกง เอาละไปหาปีอะ พี่แถวนั้นมีอะไรกินไหม
ยุ้ยบอกว่า เห็นพี่แสนรู้กินตรงนี้นานแล้วนะแสดงว่ามีของอร่อย
โอ้เปิดโต๊ะหากันแล้ว
ยุ้ยกันเลยมาละ
มีแต่ส่งเสียง
อันนี้เสียงผมเอง นั่น ขึ้นคมทีตำ
ตอนนี้ยุ้ยกำลังปล่อยคลื่นความถี่ต่ำ ส่งสัญญาณ โอ้ดึงไปเลยโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ เวลาดิ้งนี่ จะตบใส่หัว
อ๊อก
อ๊อกอ๊อก มุมอยู่ป่าสวยงามฝากไอ้กอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ปากกมลทิพย์ได้ครับ
ขอไทยเอามาให้งามหน่อย
มันก็ แล้วแต่บางบางภาพ นั่นโอ้เสียงสบายสเปนเนาะ
โอ้ จุ๊บจับจุ๊บจับกะ จะเห็นขาน้องยุ้ยอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเราไปไหนต่อพี่ตาย
ไปไหนต่อ
ไปไหนดีจ๊ะ
ไปที่ที่เราควรไปเห็นละ
ไปในที่ที่ชอบ
ไปมูฟกันดีกว่า
ครับ